กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วกับโต๊ะข่าว ไฮเอนเตอร์เทน นะคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ใครก็ตามที่อยากจะลดน้ำหนักอย่างให้เห็นผลชัดเจนต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าวันนี้เรามีเคล็ดลับที่จะทำให้คุณได้ผอมสุดขีด เรียกว่ามิดกิโลกันไปเลยนะฮะ
มิดกิโล
สูตรที่ใช้เนี่ยเป็นสูตรที่ดาราฮอลลีวูดเขาใช้กัน
มิดเลย
แต่วันนี้สูตรนี้พวกเราคนไทยจะมีโอกาสได้ผอมแบบดาราฮอลลีวูดแล้วผอมจริงด้วย
อ๋อ
วันนี้ค่ะ น้องพิมพิมมานั่งอยู่ข้างเจ๊แหม่มและพี่ก้องแล้วสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีครับน้องพิมคร
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ับ ไหนบอกทีว่าสูตรฮอลลีวูดของดาราฮอลลีวูดเป็นยังไงอยากรู้น้องพิมพิม
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอยากจะให้ดูไลฟ์สไตล์ของดาราฮอลลีวูดก่อน
อืม
ค่ะ
เขากินหนักมาก สังเกตว่าถ้าใครไปอเมริกาเนี่ยอาหารจานหนึ่งจะใหญ่แบบบึ้มมาก
อ่า โอ้โห
อืม
แล้วพี่เคยสังเกตไหมว่าดาราฮอลลีวูดบางคนเขาจากที่เขาอ้วนๆอยู่ค่ะอยู่ดีก็แบบปุ๊บผอม
ใช่
ลง
ลง
ใช่ใช่พิม
เร็วลงเร็ว
ลงเร็วมาก
ใช่ใช่
โอ้
มันเหมือนเป็นเคล็ดลับที่เขาบอกต่อกันวงในซึ่งตอนนี้เราไปเจอมาปุ๊บพิมพ์ก็เลยลองกับตัวเองก่อน
ใช่ ใช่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 
ต้องบอกก่อนนะคะ
เออ
ว่าก่อนที่จะขายเนี่ยคือลองกับตัวเองก่อนนะ
เออเออ
จากนั้นไม่ใช่พิมพ์ลองคนเดียว มีพี่สาวลองด้วยอีกคนหนึ่งพี่สาวแบบแท้ๆนะคะ
อื ม
ก็ได้ลองสูตรนี้แล้วปรากฏว่าเราเห็นผลจาก ห้าสิบแปด เหลือสี่สิบห้า
นี่ไง
กิโล ส่วนคนนี้เป็นพี่สาว
นี่พี่สาวหนู
จาก หกสิบ กว่าๆพิมพ์จำไม่ได้ตอนนั้นเหมือนเฉียดเฉียดจะ เจ็ดสิบ แล้ว ตัวจะ
เอ
อืม
แตกแล้วอะค่ะ
้ยจากคน
อืม
แต่
ที่หน้าจากคนที่หน้าเหมือนผู้จัดการดาราหวานเจี๊ยบหรืออะไรนะ
ใช่ ใช่
<laughs> มันหวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ผอมแล้วอยากแนะนำเลยใครหน้าเหมือนพี่สาวหนูตอนอ้วนๆนะ
เหมือนหวานเจี๊ยบ
มาใช้ตัวนี้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะกลับมาผอมแน่นอนแบบ
เออ
เออ
ตอนเสื้อสีเทา และคือแขนเล็กมากอย่างที่คนสังเกตดูว่าเห็นชัดเจนคืออย่างแรกพี่สาวหนูแขนเล็กลง
โอ้แขนเล็กลง
เออเนาะ
หน้าเล็กลงเอวเล็กลง
อืมอืม
คือเล็กลงทุกส่วน และนี่คือลดเป็น สิบ กิโลนะคะจากหกสิบ
อืม
ปลายๆเหลือ ห้าสิบ ต้นๆ ก็คือไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบสอง
เขาทานยังไงอ่ะพิมพ์พิมพ์
เออ
ทานยังไงทาน
เดี๋ยวเราอธิบายเออเออ
three Part Active Block and Slim คู่กันตัวนี้นะคะ
เออ
เออ
ต้องบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะ สูตรเฉพาะคือ หนึ่ง โปรแกรมตัวนี้ คุณทาน three Part Active Block ก่อนอาหารประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ
ค่ะ
นาทีค่ะ
ตัวนี้สีเขียวเนี่ยก่อนอาหาร
ใช่แล้ว
สิบห้าถึงยี่สิบ
ถูกต้อง
นาที
ถูกต้องพอคุณทานอาหารเสร็จเรียบร้อย คุณทานตามด้วย three Part Active Slim
ต่อเลย ป่ะต่อเลยไหม
ต่อเลยก็ได้หรือว่าบอกว่าอุ้ยตอนนั้นจุกไม่เป็นไรผ่านไป
ต่อเลย
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วแต่สะดวกอันนี้ต่อได้เพียงแต่ว่าให้ทาน
อืม
อ๋อ
หลังอาหารเป็นพอ
ห้า
ซึ่งสูตรนี้นะคะดาราฮอลลีวูดใช้จริง และตอนนี้นะคะเรามีพรีเซนเตอร์สาวสวยด้วย ต้องบอกก่อนว่าพรีเซนเตอร์ของเรากว่าจะยอมเป็นคือต้องลองก่อน
อืม อืม
ต้องลองทานก่อน
อ่ะ
แล้วปรากฏว่าเห็นผลก็เลยจับเลยจับมาเป็นพรีเซนเตอร์เลย นั่นก็คือพี่ญาญ่าญิ๋งนั่นเองสังเกตว่าตอนนี้
อื ม
อืม
ฮอตมาก ถ้าใครไปเจอตามงานต่างๆ จะรู้เลยพี่ญาญ่าญิ๋งจะผอมมาก
นี่เมื่อก่อนมีเมื่อก่อน
เมื่อก่อนตอนอายุประมาณ ยี่สิบ ระบบเผาผลาญต้องดีกว่าตอนนี้
นี่
ถูกต้อง
ซึ่งเลขสาม แล้วแต่ว่าสังเกตดูว่าแขนพี่ญาญ่าญิ๋งจะดูเพลๆนิดนึง
เออ
อืม
และเดี๋ยวจะมีภาพต้นขาเซลลูไลท์ต่างๆให้เห็น
ดูก้นดูก้นดิ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือบางคนเนี่ยคิดว่าผอมแล้วแต่จริงๆนะคะ สังเกตว่าตรงก้นตรงเซลลูไลท์ชุดเนี่ยที่ใส่เนี่ยมันรัดมาก
ดูดูข้างหลังที่ดึง
เนื้อเป็นชั้นเลย
ข้างหลังที่ดึงสิข้างหลังที่ดึงที่เชือกดึงคอเสร็จ
ถูกต้อง เห็นไหมชัดเจน แต่ว่าตอนนี้หัวเราะอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะถ้าเจอพี่หญิงจะบอกเลยว่าสวยเด็ดเผ็ดแซ่บมากนี่เลย
เออ เออ
อันนี้ยืมภาพจากนิตยสารนะคะ
เออ
จะเป็นหุ่นที่แบบผอมจริง ๆ แล้วก็ fit and firm จริงๆ และต้องบอกเลยว่าสูตรนี้นะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยไหน ๆ ก็ไหน ๆ ว่าคนไทยได้ลองทานแล้ว วันนี้พิมพ์เลยมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แค่ สิบแปด สายแรกเท่านั้น
อ่า
สิบแปด สายแรกนะคะ สามารถโทรไปสำรองสิทธิ์ก่อนได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ค่ะ โทรสำรองก่อนได้เลยเพราะเราให้แค่ สิบแปด สาย โทรไปสอบถามข้อมูลได้จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะไปไปโปรแกรมนี้เป็นไงครับโปรแกรมนี้
อืม
โปรแกรมนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าอ่าสิบแปด
ที่สิบแปดสายเนี้ยค่ะคือยังไงคะ
สายแรกนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราเป็นการ mix รวมสารสกัดทุกๆอย่าง
อ่า
ที่จะช่วยในระบบการเผาผลาญร่างกายของคุณ
เออ
ปกติแล้วร่างกายเผาผลาญทางไหน เผาผลาญด้วยการขยับเดินนู่นนี่นั่นหายใจก็ถือเป็นการเผาผลาญนะคะ บางคนเลยไม่รู้ว่าการหายใจลึกก็ช่วยให้ผอมได้
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่าจริงๆ หายใจลึกเป็นการ แต่ว่าถ้าคุณนั่งหายใจอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีตัวดึงไขมัน
ไม่ก็
ต้องบอกก่อนเลยมันจะไม่ผอมมันจะไม่ผอมมาก
ไม่ได้แล้วจะนั่งหายใจอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าเรามีการศึกษาแล้วว่ากว่าที่เราจะเผาผลาญนู่นนี่นั่นได้ เราต้องผ่านกระบวนการ ซึ่งมีทั้งวิตามินแร่ธาตุรวมถึงสารอาหารต่างๆ
อืม
ที่จำเป็น ซึ่งอยู่ในตัวนี้หมดเลย
นั้นพิมพ์พิมพ์จัดให้สองกล่องอันเนี้ย
อ่า
สองกล่องนี้
แปลว่า จะเห็นผลแน่
เห็นผลแน่นอน
อ่า
หนึ่ง เดือน สิบ กิโลถ้า
ๆอืม
กล่องกล่องตรงนี้กี่กี่วัน
เกิดว่า ค่ะ กล่องหนึ่งสามสิบ วันค่ะ
สามสิบเม็ด
บางคนบอกว่าอย่างนี้ดีกว่ากลัวยุ่งยาก บางคนทานเป็น สอง เดือนนะคะเดือนแรกทานตัวนี้ก่อนก็คือเป็นการบล็อกไขมันใหม่
อ่ะ
หมายถึงว่าเวคุณจะไม่อ้วนกว่านี้ ถ้าคุณทานแค่กล่องนี้ตัวเดียวสมมุติว่าคุณคงน้ำหนักที่
อืม
สี่สิบแปด คุณไม่อยากอ้วนกว่านี้
ค่ะ
เป็นคนอ้วนง่ายมากคุณทานตัวนี้เลย
ค่ะ
ทรี Plus Active Block ตัวนี้ค่ะ จะมีทั้งไคโตซาน ตะบองเพชร ถั่วขาว ที่จะช่วยในการดักจับบล็อกแป้งไขมันน้ำตาลทุกๆอย่าง
อ่าอ่า
จะให้สังเกตเลยว่าเดี๋ยวพิมพ์จะมีภาพไคโตซานให้ดูว่ามันเป็นตะข่ายนะคะจะคอยดักจับไขมันเวลาไขมันลงสู่กระเพาะปุ๊บจะเจอตะข่ายก่อน
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางค่ะลงผ่านเข้าไปถึงลำไส้คุณแน่นอนไอ้ตัวที่เป็นโมเลกุลใหญ่ๆ
เออ
ตัวที่เป็นไขมันเลวอยู่ตามพุง ต้นแขนต้นขาค่ะ
มันมันไม่ลงไปที่กระเพาะแปลว่ามันผ่านออกไปทางลำไส้ใหญ่เออไปเลย
ถูก ใช่แล้วคือตัวนี้ค่ะมันจะถูกดักจับก่อนแล้วตะข่ายนี้จะครอบเอาไว้ค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่ดูดซึมแน่นอน
อ่า อ่าอ่า
อ่า
ซึ่งวันนี้พิมพ์มี
นี่นี่คือตัวสีเขียวนี้
ใช่แล้วแล้วพิมพ์มีภาพนะคะผลการทดลองที่
อ่า
อ่า
เราจะทำให้ดูให้เห็นผล คือเป็นการทำในหลอดแก้วนะคะ ที่ให้ดูกันเลยด้วยว่า
อืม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 
จากการที่เราใส่สารสกัดตัวนี้เข้าไปปุ๊บอันนี้นะคะพอสารสกัดแตกตัว เราจะให้ดูในหลอดแก้วว่าน้ำจากสีใสๆจะกลายเป็นขาวขุ่นๆนั่นก็คือน้ำที่สารสกัดแล้วคือตัวนี้ จากนั้นเราจะใส่แป้ง
อืม
ใส่ข้าวที่คุณกิน น้ำมันที่คุณทอดอาหารเนี่ยเข้าไปแบบเต็มๆเลย
อืมอืมอืม
แล้วพี่จะสังเกตได้เลยว่าสารสกัดเหล่าเหล่านี้เนี่ยมันจะกันเอาไว้ มันจะกันเอาไว้ไม่ให้แป้งน้ำมันนะคะ หรือว่าข้าวต่างๆอ่ะลงไปสู่ด้านล่างถ้วย
อื
เปรียบเสมือนว่ามันไปดักไงคะ
ม
ดักก่อนถึงกระเพาะอาหารแบบนี้
ฮ่าฮ่า
แล้วน้ำมันเราใส่เต็มนะ
ดูดิดูดิดูดิ
สังเกตเลยว่ามันไม่หย่อนลง
ไม่ลงเห็นไหม
มันไม่ลงเลย
มาเลยใช่แล้วค่ะ อันนี้คือจะทำให้ดูเลยว่าใช้ได้จริง เห็นผลจริง ซึ่งตัวนี้นะคะที่เด็ดกว่านั้นคือเรามีสารสกัดที่เรียกว่าราชาของถั่วเหลือง
อืม
ตัวนี้เด็ดยังไง มันฉลาดตรงที่ว่าเขาจะจับไขมันเฉพาะไขมันเลว โมเลกุลใหญ่ ๆ ที่ทำให้อ้วน แต่ไขมันดีที่ทำให้ผิวคุณชุ่มชื้น ให้คุณมีอ้าวไม่
ไม่จับ
ก็ปล่อยให้เขาเขาไปทำงานไป
จับ ปล่อยให้เข้าไปทำงานในระบบร่างกายที่ปกติ
อ่า
แล้วตัวนี้เลยค่ะ อยากจะให้พี่ก้องดู พี่แหม่มดูด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้มีวิตามินเยอะมาก
อืมอืม อืม
เยอะจริงๆค่ะเยอะ
วิตามินเยอะมาก
อืมอืม
จริงๆ
คือเป็น สิบ สิบ ตัว ซึ่งตัวเหล่านี้เองเป็นเป็นการช่วยในระบบการเผาผลาญเมตาบอลิซึมร่างกาย
อืม
ที่ทำให้เราหายใจออกมาแล้วมันมีพลังงานมากขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นการที่คุณขยับไปแต่ละวันเนี่ย
อืมอืม
คุณจะได้เผาผลาญไปทุกๆวันด้วยตัวนี้
ค่ะ
ทรี Plus Active Block and Slim
ตัวนี้คือทานก่อน สิบห้า นาที
ใช่แล้วค่ะ
นะคะมื้ออาหารมื้อใหญ่มื้อเดียวพอ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะไม่ต้อง hardcore สองมื้อไม่ต้องไม่ต้อง hardcore
ถูกต้องไม่ต้องเลยมื้อเดียวค่ะ
ค่ะ
รับรองการันตีนะคะ สามารถโทรสำรองสิทธิ์หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
เออ
นะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สามเก้า
และและตัวนี้ล่ะคะ
เก้าเก้าก่อนได้ตัวนี้ค่ะเป็นการเผาผลาญไขมันเก่าก็คือว่าคุณไม่อยากอ้วนกว่านั้นแต่คุณมีไขมันอยู่นิดหนึ่งตัวนี้ค่ะเราจะมีสารสกัดจากพริกนะคะ
เออยังไงคะคุณลูก เออ เออ
จะช่วยดึงไขมันพิมพ์เน้นว่าต้องดึง เพราะไขมันที่เกาะอยู่ตามกล้ามเนื้อคุณคุณจะออกยังไงล่ะ คุณไม่ออกกำลังกายนี่คุณดึงเลยค่ะ
อืม
ด้วยสารสกัดจากพริก จากนั้นเราจะขนส่งต่อด้วย L-Carnitine และถูกขับถ่ายออกไปนะคะ หรือว่าตีให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนแตกสลายหายไป
เออ
ด้วยชาเขียว ซึ่งบอกเลยว่าดังมากนะคะ ชาเขียวเนี่ยดังกันทั่วโลก แต่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ว่าสารสกัดจากชาเขียวเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ที่จะช่วยในการเผาผลาญได้ดีที่สุด
อืม
เขาบอกว่าเป็นตัวท็อป
อืม
ซึ่งเราใส่อยู่ในนี้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนถึงกล้าบอกว่าวันนี้คุณทานแค่วันละหนึ่งเม็ดอย่างละหนึ่งเม็ดแค่นั้น
อืมอืมอืม
คุณลดแน่นอน หนึ่ง เดือน สิบ กิโล ถ้าเกิดว่า หนึ่ง เดือนไม่ถึง สิบ กิโล พิมพ์กล้าการันตีว่าเอาสายวัดวัดได้เลย รู้สึกว่าขาต้องเล็กลง แขนต้องเล็กลง สะโพกเล็กลง เอวเล็กลงแน่นอน
นั้นตามความเข้าใจก็คือว่ามันลดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราคุมอาหารช่วยด้วยจะยิ่งลดเร็วขึ้น
ค่ะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้พิมพ์มีรูปผู้ใช้คนอื่นอีก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราใช้กันอยู่แค่นี้ครอบครัวมีพี่หญิงใช้นะ พิมพ์มีรูปผู้ใช้ที่
อ่า
feedback มาทางพิมพ์ว่า เฮ้ย เห็นผล คนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหนักจาก ห้าสิบแปด เหมือนพิมพ์เหลือ สี่สิบห้า
ฮะ
จากเดิมที่ดูแบบหน้าใหญ่ ๆดูแขนใหญ่ๆ
ห้าสิบแปดเลยดูสิเสื้อ
นานมากเลย
อ๋อ
ขาวนั่นน่ะเอ
ใช่แล้วตอนนี้คือแบบว่าเขาสามารถแต่งตัวแบบเปรี้ยวๆได้ละเออตามใจตัวเองได้
อ
และนอกจากนี้ต้องบอกเลยว่า ทรี Plus Active Block and Slim ของเราผู้ชายใช้ได้ ผู้ชายได้ผู้ชายท่านไหนที่บอกว่าเล่นกล้าม
เออ
fit and firm เล่นฟิตเนสแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้คุณ fit and firm มากยิ่งขึ้น เพราะเรามีสารสกัดจาก ซี แอล เอ นะคะ หรือว่าทานตะวัน ช่วยให้ผิวหนังของเรากล้ามเนื้อของเรา firm มากขึ้น สังเกตว่าผู้ใช้เยอะมากตอนนี้คือกำลังมาแรงกำลังดังมาก
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจมาออกรายการไฮเอนเตอร์เทนมาแนะนำแบบนี้นะคะ ในราคาพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก
ค่ะ
ห้าพัน บาทเหลือ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นได้ไปเลย สอง กล่องตัวนี้นะคะ
ออกแพ็กเกจนี้เลย
แพ็กเกจนี้
หนึ่งเดือนเลยไหมคะพี่โทษนะถ้าพี่สั่งบางคนเขาอยากสั่งสองชุดเลยได้ไหม
ถูกต้อง ค่ะ สั่งสองชุดได้เลย เพราะฉะนั้นก็เลยถึงบอกว่าต้องรีบเพราะว่าบางคนเนี่ยโทรเข้าไป้คนเดียวแต่สั่งสามชุด
โอ
อืม
จาก สิบแปดสายจาก
ก็ได้
สิบแปด สายมันก็จะตัดไปไงคะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วถูกต้องเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ให้รีบโทรค่ะที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 จัดส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางค่ะ
อืมอ่ะ
เออเอาให้ลดมิดกิโลอย่างที่บอกกันมา
อย่าลืม ร้าน
ค่ะถูก
เลยนะฮะ
ราคาพิเศษมากๆเลยสองกล่องนะจาก
ต้อง ค่ะ
ใช่
ห้าพัน เหลือเพียง สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ให้แค่สิบแปด
อืม
สายรีบโทรเลยเพื่อตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบแปดแล้วล่ะ
ถูกต้อง
ใช่
ตอนนี้เหลือน้อยแล้วล่ะคุณรีบโทรเลยนะคะที่หมายเลขอะไรคะอีกทีค่ะ
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 หรือว่าเบอร์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะกดได้เลย
ค่ะอันนี้คือสูตรของดาราฮอลลีวูดเลย
ค่ะ
ใช่
นะคะขอบคุณน้องพิมพิมมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่พิมพ์
เดี๋ยวพี่ต้องลองใช้ดูสูตร
ะ
นะ
ดาราฮอลลีวูดเพราะพี่อยากเป็น
จัดเลย
วันนี้เขาเอามาให้เราด้วยแหละเอ
ฮอลลีวูดบ้าง เอาแต่ละเดี๋ยวพี่จะลองเลยนะคะหนึ่งเดือนเต็มเลย
้ยตาย เดี๋ยววันนี้จะลองทาน
ค่ะ
นะคะเอาละค่ะพรุ่งนี้นะคะแน่นอนเลยค่ะ
พี่สาวดิฉันไม่อยู่
ส่ง ค่ะไปถ่ายทำนะคะรายการ Star Trip ที่สิงคโปร์ค่ะ
ค่ะมีแขกรับเชิญใครอะครับพี่พรุ่งนี้
ก็มีอยู่ตรงนั้น แขกรับเชิญมีมาริสานิต้ากับนกอุศนีค่ะ
อ่า
ก็ส่งหน้าที่นี้ให้กับน้องเจ๊แหม่มนะคะ
เจ๊แม่มแล้วก็น้องใหม่สุคนธวานะคะเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้พี่ก้องไม่อยู่ก็เป็นหน้าที่ของเจ๊แหม่มแล้วก็น้องใหม่นะคะแต่วันนี้ยังสามารถชมรายการของเราได้ตามเวลาที่ขึ้นอยู่
ค่ะ ข้างล่างเลยนะคะและอย่าลืมนะคะส่งมาคุยกับเราได้นะคะ
นี่
เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่สี่ หรือ เอ็ม เอ็ม เอส ก็ สี่เจ็ดสี่เจ็ดสองสองสอง วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ